สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์ Indianapolis Zoo ในอเมริกาค่ะ EP ที่ 4 ค่ะ ในคลิปนี้จะพามาดูหลายอย่างเลยค่ะ มีทั้งช้าง มีทั้งหมูป่า มีนกเพนกวิน มีปลาสวยงามค่ะ และมีนกกระจอกเทศด้วยค่ะ ปลาสีสวยมากเลยค่ะ อันนี้คือนกเพนกวินค่ะ น่ารักมากเลย เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม
Nobody's messing with
There's this big penguin over here that keeps on checking on us. It looks like a walrus that's dead or something.
นกเพนกวินมาเล่นด้วยค่ะ
His head under the water.
มีว่ายน้ำโชว์อีกค่ะ น่ารักมาก
Those holes are where they live.
มีช้างด้วยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ
You picked the best smelling spot in the zoo, didn't you?
ไมโคร
So he's going in the water. Yeah, I thought he was going in the water.
อันนี้หมูป่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ หน้าตาแปลกๆ
Hi! Hi! Look at you.
เดินมาแล้วก็ฉี่ต่อหน้าเฉยเลยค่ะ
Nobody wants to know.
นกกระจอกเทศ ขอบคุณที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ